ครับแอด ยิ้มกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะช่วงเช้าๆนะครับเนาะของมือวันที่ครับ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อนี้ครับก็เป็น มื้อวันพระนะครับเนาะมื้อวันพระครับแอด ยิ้ม แล้วรวยครับก็ได้มาติดตามช็อตเด็ดหรือว่าเรื่องปาฏิหาริย์นะครับเนาะเกิดปาฏิหาริย์ครับคือเจ้าเหมียวเจ้าเหมียวก็คือเจ้าแมว แมวของอ่าน้องหญิงครับที่อ่าเป็น อ่า แมวพันธุ์ครับที่น้องหญิงเอามาเลี้ยงครับมาออกลูกอยู่อ่าหน้าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับ ออกลูกไปแล้วนะครับเนาะอ่าช่วง แอดยิ้มทำคลิปนี้ออกลูกไปแล้วสี่ตัวครับช่วงยามเว้นออกไปแล้วสี่ตัวครับก็มาลุ้นว่าครับ น้องเหมียวนี่ครับแมวเหมียวนี่ จะคลอดลูกจักโตนะครับเนาะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน แต่ว่าออกไปแล้วครับออกอยู่มือ <coughs> ว่านนี่ครับออกสองมือครับออกลูกในสองมือนะครับเด้อแต่ว่าคลอดยังบ่ทันได้เสร็จอยู่ครับออกทันได้เสร็จครับอ่าครับแล้วก็ บ่รู้ว่าน้องเหมียวสิมาให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี บ่ หรือว่า สิเป็นโชคบ่ครับที่ อ่าน้องเหมียวมามาออกลูกอยู่กลางเดินหน้าบ้าน เลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับผม อ่าเฮาก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับอ่าแอดยิมก็นั่งเฝ้าจนพุ่นละครับจนฮอดค่ำฮอดคืนเนาะครับเนาะอ่านั่งเฝ้าฮอดค่ำฮอดคืนครับมาลุ้นว่าน้องเหมียวครับจะคลอดลูกได้จักโตครับแล้วก็ ครับ ตัวนี้เนาะครับเนาะอ่า ไปออกไปคลอดอยู่หน้าประตูเฮียนเลยครับลูกลูกตามที่จริงแมวออกลูกนะครับแมวคลอดลูกนี่ครับมันจะลี้คนแม่นบ่ครับลี้แบบบ่ให้คนเห็นอายคนแต่ว่าน้องเหมียวตัวนี้ครับอ่าลูกค่า ลูกค่าไทยนี่ครับ ลูกหอยย่างไปน้ำไทยย่างเข้าในเฮือนนะครับเด้อย่างเข้าในบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับเฮามาพิพิจารณาเบิ่ง ครับ พิจารณาเบิ่งดีๆครับคันบ่เรื่องบ่บังเอิญเกิดพิอภินิหาร หรือว่าปาฏิหาริย์ครับสิบ่เกิดขึ้นแบบนี้ครับคืองวดที่ผ่านมาครับคือเจ้าไก่โต่งเนาะครับเนาะไก่โตสีขาวครับก็บ่เคยมาขึ้นมาหอปู่ ชีปะขาวเฮาจักเทื่อมื้อนั้นครับมื้อหวยออก ครับไก่ตัวนั้นครับขึ้นมาขันแอกๆอยู่เอ่อ บนบันไดสิขึ้นหอปู่ครับน้องกันยาวก็ไล่จับอยู่ไล่จับออกเนาะครับเนาะเออครับผมเอาไปเอามาแอด ยิ้มก็นั่งอยู่เทิงเฮ็ดคลิปอยู่ไก่ขึ้นหอมันสิบ่มีเป็นเก้าบ่ไก่ก็เป็นเก้าอ่าครับผมก็แม่นอีหลีพี่น้องเก้าเก้านะครับเนาะนี่แหละครับการปาฏิหาริย์มางวดนี้ครับหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็มีอ่าเจ้าเหมียวน้องเหมียวนี่ครับมาคลอดลูกพอดีครับคลอดอยู่กลางเดินเลยครับอ่าคลอดอยู่กลางเดินครับตัวที่สี่ครับอ่ามาคลอดช่วงค่ำๆแลงๆครับไปคลอดย่างเข้าไปในเฮือนเนาะครับออกลูกมาช่วงกลางเว้นนี่นอนพักผ่อนครับคลอดมาได้สี่ตัวแล้วช่วงกลางเว้นนอนพักยามมื้อแลงครับมาคลอดอีกบัดนี้ ครับมาคลอดลูกอีกครับลูกหอยติดดากติดก้นมานี่ครับหอยย่างให้โชว์ให้คนเบิ่งไหมครับอ่าครับผมและก็ย่างเข้าไปในประตูบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับแอด ยิ้มก็ได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอ่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับทั้งช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางครับเสนอให้พ่อแม่พี่น้องครับได้เบิ่งได้ชมครับ กะ เอฟ ซี ท่านใดครับได้เบิ่งแล้ว ครับก็ให้โชคโชคมันๆไปพร้อมๆกันครับหรือว่าน้องเหมียวครับจะมาให้โชคใหญ่ครับหรือว่าการอ่าน้องเหมียวมาคลอดลูกอยู่อ่า หน้าบ้านห้าเจ็ดศูนย์นี่ พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศลูกหลาน ปู่ชีปะขาวปู่ตา บ่แม่นสิมีโชคติ เอฟ ซี ครับเฮากะ สาธุสาธุไปนำกันเด้อครับเด้อเฮาเฮาสาธุไปนำกันให้มีโชคมีหมานไปนำกันทุกผู้ทุกคนครับแอด ยิ้มกะ รอถ่ายคลิปเบิ่งน้องเหมียวออกลูกครับจนดึกจนดื่นคือกันครับเอาไปเอามาก็ได้เห็นพี่น้องก็ได้เห็นก็ไปติดตามไปพร้อมๆกับแอด ยิ้มว่าน้องเหมียวออกลูกแบบใดลักษณะใดแม่นออกลูกที่แอด ยิ้มว่าบ่ออกลูกย่างเวลาออกลูกนี่ลูกห้อยติดก้นนี่ย่างพาลูกย่างเทิงรก เทิงรกแมวเนาะครับเนาะอ่ารกแมวแอด ยิ้มก็ได้คือกันครับอ่าเกิดมาแอด ยิ้มก็บ่เคยเห็นรกแมวจักเทื่อครับมีน้องเหมียวตัวนี้ล่ะครับแมวปู่ตาแมวปู่ชีปะขาวเฮานี่ครับให้รก อ่าแอด ยิ้มทั้งสองรกครับให้รกครับแอด ยิ้มได้อ่าได้รกน้องแมวอ่าของน้องเหมียวตัวนี้ละครับผมก็มารอติดตามว่าเบิ่งไปเบิ่งไปพร้อมๆกันกับแอด ยิ้มแล้วรวยว่า อ่าน้องเหมียวออกลูกแบบใดแม่นย่างเข้าในบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์อีหลีบ่ครับก็ติดตาม ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับแอด ยิ้มแล้วรวยครับสวัสดีครับมื้อนี้เกิดปาฏิหาริย์ครับเกิดปาฏิหาริย์ครับ เจ้าเหมียวนะครับเนาะเจ้าเหมียวหรือว่าแมว ครับ คลอดลูกครับอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ครับโอ้พี่น้องเบิ่งเด้อเคยเห็นบ่ครับนี่ แมวออกลูกครับ ได้น้องสนั่นหวั่นไหวครับแจกน้อง นี่ครับกำลังย่างไปครับนี่ ครับแมวออกลูกด้วยครับเด้อ โอ้ จะย่างเข้าบ้านแล้วบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับมาออกตัวนี้ ครับช็อตเด็ดๆเลยครับแอดทีมไทยเบิ่งนี่ครับ ครับเกิดปาฏิหาริย์แล้วครับโอ้ยหอยต้องแนงต้องแนงไป ครับเบิ่งเลยครับเด้อ ครับให้เบิ่งภาพสดๆเลย ครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อห้าเจ็ดศูนย์ ครับฝากไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ ครับ นี่ครับห้าเจ็ดศูนย์ ครับอยู่หน้าบ้านเลยครับ ครับอยู่หน้าบ้านแม่คู่หอมหวนเราเลย ครับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ เมียว ครับเจ้าเมียวเนาะครับเนาะครับออกลูกมาแล้วสี่ตัวปะแตงโม
เดือนสี่ตัว
สี่ตัวครับ
เจ้าสิพาลูกเจ้าไปไส
ครับก็ ครับ มาแล้วครับมาเอาสภาพไปใส่ครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันตั้งใจทางช่องนะครับเด้อ ครับแมวคลอดลูกครับ เอฟ ซี เคยเห็นบ่ครับส่วนมากนี่
เอาเอาเอาเข้าไปในบ้านเอาออกมาเอาออกมา
แมวคลอด เข้าในบ้านพี่น้อง
เออเอาออกมาก่อนออกมาก่อนเอาเราออกมา
มาพี่ลูกครับพี่ออกมามามา ไม่ต้องเข้าไปเลยลูกโอ้มามาลูกมาโอเคมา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 ทางนี้มามามาไปไปไป ไป
มาเหมียวเหมียวออกมาเร็วเร็วเร็ว
ครับอ่ะออกลูกคาบลูกเข้ามาในบ้านเลยครับเด้อ ครับนี่ครับ อยู่หน้าบ้านเลยบ้าน ครับตัวกลางบ้านบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์นะครับเด้อ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ ลูกตัวสีดำครับ เจ้าเหมียวคลอดลูก ครับตัวนี้เป็นลูกตัวที่สี่ ครับถือว่าเป็นโชคใหญ่เลยครับออกมาแล้วครับ ครับออกมาแล้ว ครับถือว่าเกิดอภินิหารนะครับเนาะ อยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์ หรือว่าหอปูชีปะขาวหอปูตาเฮา ครับ ลูกตัวสีดำครับกำลังออกมาครับนี่ เกิดปาฏิหาริย์ครับ
พวกกระบอกเพียได้ละแม่ แม่มัน ว่ามันบ่อันนี้
ครับลกกันมาออกมาครับลก
อืมลูกคอยไหลออกมา
ครับ ครับเพิ่นมาให้โชคนะครับเนาะหาเจ็ดศูนย์จัดเต็มๆเลยครับ
จัดแรงนี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
เป็นอาหารฝรั่ง
มาอยู่หน้าบ้านเลยนะครับหน้าบ้านของแม่คู่หอมหวนเฮา ครับ อยู่หน้าบ้านพอดีเลย ครับตัวกลางบ้านเลย ห้าเจ็ดศูนย์เลยครับเด้อ ครับก็เกิดอภินิหารนะครับเนาะ
สิไปใส่อีกโอ้ยลูกยังน้อยอยู่
ครับย่างไปแล้วครับบัน ครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับอ่ะ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับได้เบิ่งแมวคลอดลูกอยู่หน้าบ้านแม่คู่หอมหวนบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนให้เงินล้านแตกทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับผมก็หาเบิ่งยากครับหาเบิ่งยากหาดูยากเลยครับ ครับลกกำลังสิออกเลยครับโอ้กำลังสิออกลกเลยครับ เอ็ด เอ็ดยิ้มสวยอีกแล้วลกบัดนี่ ครับผมถือว่าโชคดีดีครับเนาะ แมวขวดลูกนะครับ ถือว่าเป็นบุญตา ครับก็ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆเด้อครับเด้อครับผม บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบเด้อครับเด้อ บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบ ครับก็เกิดอภินิหารหลายอย่างนะครับเรื่องงวดที่ผ่านมาครับงวดที่ผ่านมาครับ ไก่นะครับเนาะไก่ ไอ้ไอ้ขาวครับเจ้าน้ำโศกครับก็เป็นไก่ของพ่อใหญ่ข้างบ้านบ่เคยเข้ามาจักเถื่อ ครับงวดที่ผ่านมาไก่ขึ้นหอครับไก่ย่างขึ้นไปบนบันไดเทิงหอนะครับเนาะช่วงถ่ายคลิปอยู่ ครับไปขันแอกแอกอยู่เทิงหอ งวดนี้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะวันที่ยี่สิบหกมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกครับมีเจ้าเหมียวนี่ครับอ่า อ่าเจ้าเหมียวมาคลอดลูกอยู่บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบอ่ะไปแล้วครับมีโรคความอายัดยิ้มแล้วก็จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ครับก็ขอ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านโชคโชคมันมัน สวัสดีครับลูกตัวสีดำนะครับเนาะ